สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Channel Tarot Augur นะคะ ก็เป็น Channel แห่งการดูดวงไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะ จะเป็นการทำนายดวงนะคะ ภาพรวมของเดือนกรกฎาคมนะคะ ปี 2565 นะคะ เป็นของชาวพิจิกนะคะ คือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะคะ โดยใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบโหราศาสตร์ไทย หรือว่าสุริยปฏิทินนะคะ สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนจะเข้าสู่การทำนายดวงขออนุญาตนะคะ แจ้งข่าวกับการคอร์สเรียนนิดนึงนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีการเปิดคอร์สเรียนขึ้นมา 2 คอร์สนะคะ คอร์สแรกชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่ขั้นพื้นฐานนะคะ เป็นรุ่นที่ 11 แล้วเปิดสอนในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 2-3 กรกฎาคมนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ก็มีคนมาสมัครเรื่อยๆ เพราะนั้นใครสนใจรีบได้เลยนะคะ เต็มแล้วเต็มเลยเพิ่มไม่ได้นะคะ ส่วนคอร์สที่ 2 ชื่อคอร์สเรียนดูดวงไพ่ทาโร่ขั้น advance นะคะ เป็นการเปิดสอนครั้งที่ 1 ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 9-10 กรกฎาคมนะคะ คอร์สนี้เหมาะสำหรับคนที่มีความรู้พื้นฐานมาแล้วนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนเก่าของอ้อจะมีส่วนลดพิเศษ หรือถ้าสมัคร 2 คอร์สรวมกันเลยนะคะ มีส่วนลดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะก็ฝากไว้นะคะ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ สถานที่เรียนอยู่แถวสุวรรณภูมินะคะ ไม่ใช่คอร์สเรียนออนไลน์ของเราจะเป็นคอร์สเรียนแบบกลุ่มนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนนะคะ การันตีในเรื่องของความแม่นยำให้นะคะ เรียนแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มเข้าสู่การทำนายดวงได้เลยนะคะพิจิกขา เพราะว่าวันนี้ ทำงานยาวทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่6โมงนะ6โมง แต่งหน้าตั้งแต่6โมงอะ ตอนนี้3 ทุ่ม <laughs> ก็อัดให้วันเดียวนะคะ 12 คลิปรวดๆนะ12 ราศีจัดไปจุกๆนะคะ ไม่อยากให้ราศีไหนต้องรออ้อหลายวันนะคะ พยายามปรับปรุงระบบการทำงานให้เนาะ ด้วยความตั้งใจจริงๆนะคะ เป็นการตอบแทนแฟนคลับละกันนะคะ ที่ติดตามสนับสนุนกันมาอย่างยาวนานนะคะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ของราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ขอพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกๆพระองค์จงเมตตาช่วยนำทางให้เห็นแสงสว่างนะคะ ใบแรก The Empress พลังงานแห่งความรัก 1 ถ้วยก็ตามมานะคะ Ace of Cups นะคะ 5 ถ้วย Five of Cups King of Cups นะคะ พระราชาถือถ้วย นะคะ Nine of Wands นะคะ เหนื่อยมากพิจิก ดูลุงลังเนอะชีวิตนักสู้ของคุณ ว้าว The Magician นะคะ เลิศ perfect นะคะ ตั้งใจฟังให้ดีนะ เอาให้จบเลยนะคะ Queen of Cups นะคะ Three of Cups นะคะ 3ถ้วย พลังงาน โอ้ ดีดีดีนะคะ เป็นไพ่ Judgment ขึ้นมา และ Outcome 10 ไม้เท้า Ten of Wands นะคะ เดี๋ยวเปิดต่อให้อีกนะคะ จะมีขยี้ให้เยอะๆ จุกๆ นะคะ เอ้ย ง่ายๆ สบายๆ easy simple <laughs> มาดูกันนะคะ ราศีพิจิกค่ะ มีหลายๆเรื่องที่อยากจะทำนายให้คุณนะคะ เป็นพลังงานดีๆทั้งนั้น ต้องบอกก่อนเลยว่าในครึ่งปีแรกของชาวราศีพิจิก หรือว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณอยู่กับสถานการณ์ของความ วุ่นวายทางการงาน มีเรื่องให้คุณคิดอยู่ตลอดเวลา และปวดหัวคิดจนเมาหัว คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ทำอะไรแยบยลละเอียดอ่อนพิถีพิถัน ทำให้ทุกอย่างมันดีเลย์ล่าช้าเพราะความคิดเยอะไต่ตรองเยอะ แต่คุณก็เป็นคนที่มีความอดทนในการทำงาน อดทนกับปัญหา หรือว่าเป็นคนที่เป็นยอดนักสู้คนหนึ่งเลยแหละ คุณล้มลุกคลุกคลานอะไรมามากมาย จนทำให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่างลึกซึ้ง อย่างไม่มีเงื่อนไขและตกหลุมรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วย ก็เห็นพลังงานของการเรียนรู้ที่จะเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้น การรักตัวเอง ความสมบูรณ์แบบ การยืนหยัดอยู่อย่างสง่างามหลังจากที่ชาวราศีพิจิกผ่านเหตุการณ์ที่ทรมาน ทรหดอดทนสุดๆเลยนะคะ พลังงานบอกอะไรกับคุณได้อีกนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี นับเป็นการเริ่มต้นที่ดีต่อใจดีต่อความรู้สึก อยากจะบอกว่าสิ่งที่เด่นที่สุดของคุณนะคะ ชื่อเสียงความอุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญคือความรักนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีเลยใครสนใจในเรื่องของความรักเนาะ ทีนี้ในเรื่องของ energy จะเป็นจิตใต้สำนึกนะคะ คนพิจิกอ้อรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะ หลังจากที่คุณอาจจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้อ้อรู้สึกว่าคุณมองโลกในแง่ดีไปหมด คุณเหมือนคนที่ใจกว้าง เห็นอะไรก็เป็นความรู้สึกสบายตา ปล่อยวาง หรือมีความคิดที่มันลึกซึ้งมากขึ้น การคิดบวก มันเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาได้ไวมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เอามาว่าช่วงนี้คุณใส่ใจดูแลตัวเองดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวพรรณรูปลักษณ์ภาพลักษณ์การแต่งตัวการเป็นอยู่ความเป็นอยู่ทุกอย่างของคุณ มันดูแพงมันดูดีไปหมดเลย คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ใช้ของแพงแต่เป็นคนเทสดีนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะมีการปลดล็อกทุกๆความรู้สึกนะคะที่แสนเหน็ดเหนื่อย มีโอกาสจะได้รับรางวัลแห่งชีวิต รางวัลสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยมาหลายๆอย่างที่มันมีความหมายกับความรู้สึกของคุณ คุณกำลังจะได้เข้าไปสัมผัสกับมันอย่างลึกซึ้ง เป็นพลังงานของเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครที่มีคำมั่นสัญญากับเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แก้บนด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณขอพรไว้กำลังจะสำลิดผลทุกประการนะคะ โอเค เรามาเริ่มต้นเข้าสู่การทำนายดวงการงานนะคะ ราศีพิจิกเขาเรียกว่าลากเลือดพอสมควร โชคโชนในเรื่องของประสบการณ์ คุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความอดทนต่อการทำงานหนักได้เป็นอย่างดีและ มีความสุขในการทำงานหนัก เพราะคุณค่อนข้างเป็นคนคิดบวกมองโลกในแง่ดี คุณอาจจะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย แต่เวลาทำงานคือทำจริงทำจังมากนะคะ มีความรับผิดชอบสูงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนมีน้ำใจกับคนรอบตัวอยู่เสมอ จนบางครั้งเขาเอางานมาให้คุณทำอ่ะ คุณก็รับรับรับอย่างเดียวนะคะ เหมือนโดนเบียดเบียนเยอะเหมือนกันนะคะ ในเรื่องงานถ้าคุณเคยเหน็ดเหนื่อยนะคะ คุณเคยพยายามมาอย่างมาก คุณอาจจะคิดเยอะเสียใจบ้างน้อยบ้างอ่อนไหวบ้าง แต่สิ่งที่จะกำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตจากความขยันของคุณ มีเกณฑ์จะอุดมสมบูรณ์นะคะ การงานมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้รับการตอบรับหรือมีเครดิตในเรื่องของการงานสูงขึ้นนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นการได้รับรางวัลหรือการอยากจะทำสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีก ของเดิมที่มีก็ว่าเหนื่อย แต่มันเป็นความสุขเนาะแล้วคุณ enjoy ที่จะเริ่มเหมือนแตกลาย แตกแขนงออกมาอีกนะคะไพ่หนึ่งถ้วยก็เลยสัญญาณว่าการตั้งใจจะทำของคุณกลายเป็นว่าเป้าหมายทุกอย่างมันดีเกินคาดนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำอะไรตามความฝันตามความชอบหรือการใช้พรสวรรค์ของตัวเองนะคะ มาต่อยอดเป็นในเรื่องโอกาสทางการงานนะคะ คุณจะเป็นที่รักของผู้คนที่รักของเพื่อนร่วมงานที่รักของลูกค้าอะไรมากมายไปหมดเพราะด้วยความมีน้ำใจความเข้าใจโลกของคุณนะคะทำให้ทุกคนยินดีที่จะเชิญคุณไปร่วมงานด้วยนะคะ ใครที่รอเปลี่ยนงานนะคะ มีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนเนาะหรือบางทีอยากจะเป็นนายตัวเองแล้วเพราะเบื่อและเหนื่อยมากๆ มีเกณฑ์จะสำเร็จสมหวัง แต่บอกกันนะว่ากรกฎาคมจะเป็นเดือนที่ราศีพิจิกทำงานหนัก เพราะว่า มันมีงานเข้ามาเยอะ แล้วคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าของการทำงาน เห็นคุณค่าของโอกาส อะไรเข้ามาก็รับอย่างเดียวนะคะ พึงระมัดระวัง มันไม่ได้มีผลถึงสุขภาพสักเท่าไหร่ แต่ผลกับสภาพจิตใจบางครั้งทำให้คุณหมดไฟได้อยู่เหมือนกันนะคะ เหนื่อยๆเบื่อๆแล้วก็นอยอะไรเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ย balance ให้ดี ในเรื่องงานทำให้เต็มที่ทุ่มเทใส่ใจลงไป คุณมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงแบบก้าวกระโดดเลย นะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจพิถีพิถันปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วการงานจะราบรื่นขึ้นนะคะ อะไรที่เคยหนักหนาสาหัสคุณอาจจะมูเตลูเยอะขึ้น เนี่ยเป็นภาพของการบวงสรวงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีไพ่เกี่ยวกับพญานาคขึ้นมาด้วยไพ่เกี่ยวกับพระพิฆเนศไพ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่คุณให้การเคารพนับถือนะคะศรัทธาอาจจะมีการบวงสรวงไหว้เยอะมากขึ้นแล้วมันก็เป็นผลดีนะเหมือนเป็นแรงเหนี่ยวนำนะคะทำให้มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะทำให้คุณมีพละกำลังมีกำลังใจมีสติปัญญาแล้วก็ทำงานนะคะทันเสร็จทันเวลาด้วยนะคะเพราะนั้นในเรื่องการงานต่อให้เยอะแค่ไหนราศีพิจิก handle ได้จัดการได้แล้วคุณก็หลงรักในงานที่ตัวเองทำเนาะเพราะนั้นในเดือนกรกฎาคมชื่อเสียงโด่งดังได้รับความเมตตานิยมจากเพื่อนร่วมงานหรือการอุปถัมภ์จากเจ้านายผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะหรือว่าผู้ใหญ่ทั่วๆไปก็ได้ใครเห็นก็เกิดความเมตตาเอ็นดูและให้โอกาสดีๆกับคุณเสมอนะคะนั้นเป็นเดือนที่ทรงพลังของคุณอีกเดือนหนึ่งเลยนะคะ เสียอย่างเดียวนิดนึงเนาะงานมันเยอะ <laughs> นะคะงานมันเยอะ แต่ก็ดีกว่าเราไม่มีงานทำบอกได้เลยนะคะคุณค่าของการมีงานทำเยอะๆเนี่ยมันดีต่อใจนะคะแล้วก็มีเกณฑ์จะได้ทำสัญญาจ้างงานกับงานใหญ่อะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับงานที่มีชื่อเสียงงานที่ยกเครดิตของตัวเองขึ้นไปอีกนะคะทุกอย่างจะดีเหนือความคาดหมายนะคะหลังจากที่คุณเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทมานานคุณเพลียนะบางทีอ้อมมองรู้สึกว่าร่างกายของคุณอ่อนเพลียค่ะ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอการขอพรที่ขอไว้จะสำเร็จทุกๆประการนะคะอย่าลืมไปแก้บนนะถ้าใครบนบานไว้นะคะมันจะมีอะไรอ้อมมองว่าน่าจะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือนจูงคุณนะคะโดนใจโดนจิตโดนใจจูงคุณไปในทางที่ควรจะเป็นหรือคุณ เอาพรสวรรค์นะความสามารถพิเศษของคุณนี่แหละนะคะ มาสร้างตัวตนของตัวเองเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะพิจิกสุดยอดนะคะแนวทางมาแล้วนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับอาหารเครื่องดื่มคาเฟ่ธุรกิจความงามธุรกิจเชิงสุขภาพจะไปได้สวยทีแรกก็เหมือนจะ drop อยู่เหมือนกันนะเหมือนคุณก็สู้อะค่ะแต่มีโอกาสจะได้รับข่าวดีอะค่ะ เป็นออเดอร์เป็นการเริ่มต้นดีลกันจากผู้หญิงผิวขาวหรือคนที่เป็นทรงแบบ ดู look เขาดูแพงหน่อยอาจจะเป็นนักธุรกิจอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ จะมีการดีลเจรจาเป็นล็อตใหญ่นะคะออเดอร์ล็อตใหญ่สำหรับคุณเลย10ไม้เท้าคือใหญ่จริงๆอ่ะหนักอ่ะทำงานหนักหาแทบไม่ทันอ่ะอาจจะเป็นสินค้าที่คุณส่งออกไปหรือคุณนำเข้ามาขายก็ได้แต่เป็นล็อตใหญ่ในการทำเงิน เป็นปาฏิหาริย์สำหรับคุณมากๆนะคะ The Magician เกิดขึ้นนะนั้นเอามองว่ามันมาจากความกตัญญูคุณงามความดีในตัวของคุณด้วยนะคะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะได้รับการอุปถัมภ์สนับสนุนนะคะ ขอดูเพิ่มเติมให้ขยี้ต่อให้เป็นกำลังใจนะคะ คุณน่ะเหนื่อยมากเลยนะที่ผ่านมา คุณเหมือนคนทำงานแล้วไม่เห็นรายได้ไม่เห็นอะไรแต่ก็ยังยืนหยัดจะทำต่อ แต่ต่อไปเตรียมตัวได้เลย มั่งคั่งร่ำรวยหรือว่าประสบผลสำเร็จผลงานของคุณจะโดดเด่น จนอยู่ในจุดของความมั่นคงของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ คุณทำออกมาได้ดีเพราะคุณเป็นคนที่ energy ดีนะคะ มีคนเป็นคนที่สนุกกับการทำงานนะคะ เสียอย่างเดียวเวลาที่คุณไม่ได้ทำงานคุณจะกลายเป็นคนคิดมาก แต่ถ้าคุณเวลาที่คุณมีงานอะไรทำเยอะๆเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีไฟมากนะคะ ก็ balance ตัวเองดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ลุกขึ้นมาทำงานได้ทุกๆวันเนาะ อันนี้จะเป็นของราศีพิจิกนะคะ ต่อมานะคะเป็นในเรื่องของการเงิน ชื่นใจมากบอกเลยนะคะ ก็ก่อนจะชื่นใจได้ก็เหนื่อยค่ะ สาหัสนะคะ อาจจะด้วยรายจ่ายสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะในแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนใจดีนะคะ คุณเป็นคนรักครอบครัว รักคนรอบข้าง คุณต้องแบกรับกับค่าใช้จ่ายอะไรหลาย ๆ อย่างกับคนรอบตัวเยอะในแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ แล้วยังไงอีกนะคะ จากหน้าไพ่นะคะ พลังงานสิ่งที่เห็นขึ้นมา รู้สึกว่า คุณจะมีข่าวดีทางการเงินให้คุณได้ชื่นใจ นะคะ มันมาในรูปแบบของการเมตตามหานิยมการอุปถัมภ์ หรือไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือจากใคร คุณจะได้รับการช่วยเหลือแน่นอนนะคะ เป็นไปได้ดั่งใจตามที่คุณต้องการ พลังจิตของคุณ ความคิดของคุณ มันมีพลัง มันจะดึงดูดเข้ามา การเงินของคุณมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คำว่าโชคตรงนี้สิ่งที่อ้อเห็นเนาะ มันไม่ใช่ในเรื่องของการเข้ามาเพราะเสี่ยงทายอะ ถ้าเสี่ยงทายเนี่ย อาจจะมีเข้ามาบ้าง แต่ส่วนใหญ่อ้อมองว่าน่าจะเป็นงานสัก 80% คุณอาจจะไปขอพรในเรื่องของการเงินในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะ เพราะฉะนั้น เขาก็ประทานให้แต่ผ่านในเรื่องของงานก็ทำเอาค่ะ อยากได้ก็ทำเอาเยอะๆ เพราะว่า เขาให้โอกาสมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นการเงินจะมีการกลับมาพลิกฟื้น ที่แรกคุณดูกลัวมากเลยนะคะ คุณดูกลัวว่า เงินจะไม่พอใช้ เงินจะขาดมือ คุณรู้สึก คิดมากไปหมดเลย แต่กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดีเกินความคาดหมาย มีความก้าวกระโดดขึ้นไปอีกนะคะ เลิศมากเนาะ การเงินเต็มร้อยนะคะ สมกับที่คุณทำงานหนัก คุณอาจจะทำงานเยอะจนไม่มีเวลาได้ใช้เงินด้วยในเดือนกรกฎาคมนะคะ เห็นไหมประสบความสำเร็จหลังจากที่รอคอยมานานจะลงตัวสักทีหนึ่งนะคะ Page of Cups เด็กถือถ้วยตรงนี้คือได้ข่าวดีทางการเงินจริงๆ การเจรจาค้าขาย หรืออาจจะเป็นออเดอร์สินค้าอะไรต่างๆที่คุณคิดว่า โอ้ คงไปได้เรื่อยๆ แต่จริงๆ อาจจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กับคุณอะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ ก็มีเกณฑ์จะมั่นคงทางการเงินขึ้นมา เด่นที่สุดคือการเจรจาค้าขายกับทางต่างประเทศนะคะ สินค้านำเข้าส่งออกหรือตัวคุณอาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศแล้วมันถูกโฉลกแล้วการเงินก็มานะคะ สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณทุ่มเททำงานหนัก ทุกอย่างจะได้กลับมาในแบบที่คุณคุ้มค่าจริงๆนะคะ คุ้มค่ากับการทุ่มเท ในเดือนกรกฎาคมอาจจะใช้เงินกับการดูแลตัวเองเยอะหน่อยนะคะ ในเรื่องของการปรับภาพลักษณ์ นะคะ หรือในเรื่องของ การท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ อาจจะเสียเงินกับก้อนใหญ่ไปกับตรงนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นรางวัลของชีวิตของคุณละกันนะคะ ก็ดีงามส่วน สุขภาพมีปัญหาในเรื่องของคอบ่าไหล่ปวดสะบักอาจจะด้วยมาจากการทำงานหนักยกของหนัก หรือ มันเหมือนคุณหักโหมอะค่ะ ภาวะอารมณ์น้อยๆหงุดหงิดด้วย แต่ก็จัดการได้ด้วยการพักผ่อน balance ชีวิตตัวเองทุกอย่างก็กลับมาดีขึ้นนะคะ บวกกับ หลายท่านที่อยากจะตั้งครรภ์เนาะรอคอยการตั้งครรภ์มีบุตรมีเกณฑ์จะสมหวังด้วยนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะ แล้วมาดูกันในเรื่องของความรักนะคะ ของชาวพิจิกเป็นอย่างไร ถ้าเป็นคนโสด แอบรักใครอยู่ไหม หรืออาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เคยมีใครมาแสดงความรู้สึกแบบที่ห่วงใยคุณ แต่ ก็ไม่ได้เริ่มกันสักทีหนึ่งนะคะ หรือตัวคุณค่อนข้างจะเข็ดกับความรักมาพอสมควรนะคะ เป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนที่ ใจดีนะคะ ยิ่งกับคู่รักแล้วคุณจะต่อให้คุณยุ่งงานแค่ไหน คุณจะมีเวลาให้กับความรักเสมอ เพราะคุณเป็นคนทุ่มเทใส่ใจมากๆนะคะ เตรียมตัวได้เลยคนโสดพิจิก ความรักครั้งใหญ่จะเข้ามาชนคุณแน่นอน เนื้อคู่ด้วยนะคะ หลังจากที่คุณคลาดกันไปคลาดกันมากับคุณเนื้อคู่นะคะไพ่ The Empress คือ คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงพลังงานความรักได้เลย เพราะถึงเวลาแล้วที่คุณคู่ควรจะได้รับความรักดีๆ ในเรื่องของการถูกดูแลเอาใจใส่ ไพ่ The Empress คือไพ่ถึงหมายถึงการเป็นแม่ จิตวิญญาณของความเป็นแม่หรือคน มีคนหมายปองคุณอยากแต่งงานกับคุณ คุณจะได้เจอความรักแรกพบหรือเนื้อคู่ของคุณหรือความรู้สึกที่มันตรงกัน อาจจะมองว่าไม่ใช่พลังงานของคนใหม่ เป็นคนที่อาจจะเคยมีความสัมพันธ์กัน หรือความรู้สึกที่เคยผูกพันต่อกันมาก่อน แล้วก็ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์ก็โฮเอาไว้ค่ะ แต่พอถึงปัจจุบันราศีพิจิกคนโสดค่อนข้างจะรักตัวเองห่วงเนื้อห่วงตัวตัวเองมากๆ คนที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ กลับสำนึกได้คิดได้และเสียดายคุณจะกลับเข้ามานะคะ แสดงความรู้สึกนะคะ มาจีบคุณ ก็ยังเป็นงานยากอยู่นะ เพราะว่า คุณไม่ค่อยเชื่อใจเขาสักเท่าไหร่ว่า เขาจะกลับมาแบบในเวอร์ชั่นที่ดี เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ทีนี้มองว่าความรักเนี่ยมันเป็น ช่วงเวลาดีๆค่ะ ที่จะได้รับการ take care ดูแลเอาใจใส่ เป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเด่นมากนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจะรักคุณมากคลั่งรักคุณมากนะคะแล้วเขาพร้อมแล้วอ่ะเหมือนเขาดูคุณมานานแล้วแหละนะคะ ถึงเวลาแล้วที่เขามั่นใจแล้วว่าเขารักคุณจริงๆนะคะคำว่ารักเป็นอย่างไรเขาเริ่มเข้าใจจริงๆนะคะ คุณสวยมากคุณหล่อมากนะคะช่วงนี้คุณดูแพงคุณดูดีคุณดูรุ่งเรืองก้าวหน้าสิ่งที่เขามองย้อนเข้ามาคือ เขาเห็นพลังงานในตัวคุณพลังงานดีๆค่ะ เพราะนั้นคนคนนี้นะคะเหมือนเขาน่าจะเป็นคนที่แก่กว่าคุณนะคะ คิดว่าน่าจะเข้ามาแล้ว เร็วๆนี้จะมีการติดต่อเข้ามาหรือเขาอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทของคุณ เป็นการประสานงานเป็นการคุยกันอะสื่อสารคุยกัน เขาจะกลับเข้ามาด้วยท่าทีที่เขาสำนึก นะคะรอจังหวะดีๆนะคะอาจจะมาบอกรักคุณ มาจีบคุณมาดูแลเอาใจใส่คุณมากกว่านี้เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมากๆนะคะมีเรื่องอะไรที่คุณจะต้องจัดการเยอะ ขออนุญาตดูต่อ Two of Swords นะคะคนที่เคยทำให้คุณลังเลสับสนในความสัมพันธ์มาก่อน The Devil มาแน่นอนโดนแน่นอนนะคะพิจิกคะรู้สึกว่าเขาคลั่งรักคุณมากเลยอ่ะเขาไม่สามารถที่จะเอาเรื่องของคุณออกจากหัวได้อะค่ะ มันเป็นการอยากครอบครองอ่ะเขามองว่าคุณมีเสน่ห์มากนะคะอาจจะมีในเรื่องของเซ็กเข้ามาเกี่ยวซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะเพราะว่ามันมีแรงดึงดูดถึงกันนะคะช่วงนี้คุณดูเซ็กซี่มากคุณดูสง่างามดูดีอ่ะ ก็อาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบจริงจังและสร้างทุกอย่างไปร่วมกันนะคะเหมือนวางแผนมาแล้วอะวางแผนมาแล้วเพื่อที่ จะรักคุณจะผูกมัดคุณอะไรอย่างเงี้ยเขารักคุณจริงๆค่ะไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเพื่อหลอกลวงเพียงแต่มันมีทั้งในเรื่องของความผูกพันทางร่างกายและก็ผูกพันทางจิตใจร่วมด้วยเพราะฉะนั้นคนคนนี้คลั่งรักคุณมากเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนความรักของคนที่ไม่ชัดเจนเตรียมตัวได้เลยนะคะจุดพลุรอได้ คุณเหนื่อยกับเขามานานมากค่ะคุณหวังดีปรารถนาดีกับเขาใส่ซัดทุกอย่างแต่เขาไม่เคยที่จะเปิดใจให้คุณเลยไม่เคยหันมามองถึงความดีของคุณเลย คุณก็น่าจะมีการตัดสินใจที่กลับมารักตัวเองนะคะ แต่คนคนนี้ไม่สามารถที่จะเคลียร์ความรู้สึกได้นะคะตอนนี้อ้อมมองว่าเขาขาดคุณไม่ได้ช่วงเวลาที่คุณเงียบหายไปเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาเศร้ามากๆเขาเหงาเขาคิดถึงแต่ด้วยความฟอร์มเยอะความมีอีโก้ของเขาอะจะทำอะไรก็ไม่ทำ นานวันเข้ายิ่งเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณคุณยิ่งดูดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณน่ารักกับคนรอบข้างไปหมดเลย แล้วอ้อรู้สึกว่าเขาต้องการคุณอย่างมากและคุณจะได้รับความชัดเจนในความสัมพันธ์จะมีการเข้ามาเพื่อดูแลเอาใจใส่ให้ความใกล้ชิดให้ความสำคัญกับคุณ แบบที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เพราะนั้นเอามองว่าความรักครั้งนี้หมายถึงการมีเป้าหมายปลายทางร่วมกันคือการแต่งงาน คุณอาจจะถูกสารภาพบอกรัก การร้องขอความรัก การพูดอะไรตรงๆจากเขาในแบบที่คุณก็คาดไม่ถึงเหมือนกันว่า อ๋อ เขาจะทำหรอ อย่างเงี้ย ทำค่ะ เพราะเขารักคุณ อะไรเขาก็ต้องยอมค่ะ ตอนนี้นะคะ เพราะกลัวเสียคุณไปนะคะ เห็นไหม Seven of Wands อ่ะ จะทำทุกวิถีทางอ่ะ เพื่อสกัดคุณไว้ เพื่อรักษาคุณไว้ จะร้องขอความสัมพันธ์ จะขออภัย ขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น และจะปรับปรุงเป็นคนที่น่ารัก เห็นไหม เขาเคยพลาดจริงๆ เขาทำให้คุณเสียใจอย่างหนักเลยอะค่ะ พอเขามาคิดได้ โอ้โห ทำอะไรลงไป ความมีอีโก้ ความเอาแต่ใจ ความหยิ่งของเขานะคะ แต่ความอ่อนโยน ความนุ่มนวลของราศีพิจิกนะคะ คือสิ่งที่เอาชนะใจเขาได้ และเขาไม่อยากจะทำพฤติกรรมแบบนี้กับคุณอีกต่อไปนะคะ ขออนุญาตดูบทสรุปให้นะคะ Two of Wands การมาอยู่เคียงข้างกันและกัน ไพ่ The Fool การเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะคะ โอ้ เขาให้เกียรติคุณมากนะคะ คุณมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขามาก ช่วงเวลาที่เขาไม่มีคุณน่ะ เหมือนเขาคลำทางกับชีวิตไปหมดเลยอะค่ะ เขาสับสน เขาไม่รู้จะไปอย่างไร ไม่รู้จะเริ่มอย่างไง เพราะที่ผ่านมาคุณคือคนที่คอยแนะนำให้คำปรึกษา คอยให้กำลังใจเขาเสมอ วันที่คุณเงียบหายไปจริงๆ คือโห น่ากลัวมากนะคะ รู้สึกแย่มากๆกับชีวิต เพราะฉะนั้นคิดได้แล้วว่าคุณคือคนที่มีคุณค่ากับเขาที่สุดนะคะ เพราะนั้นเขาจะกลับเข้ามาทวงความรักและมาทำตัวให้น่ารักขึ้น และมีเกณฑ์ที่จะได้เปิดตัวในเรื่องของการเป็นแฟนกันนะคะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กับคนรอบตัวแน่นอน เพราะว่าพวกคุณฮอตกันทั้งคู่นะคะ ต่อมานะคะ ความรักของคนที่มีคู่ ซึ่งสถานะนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ take care ดูแลเขาอะนะคะ มีเกณฑ์ที่ความรักของพวกคุณเนี่ยจะหอมหวานขึ้น จะอบอุ่นมากขึ้น จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคู่รัก นะคะ ช่วงเวลานี้ราศีพิจิกดูทำงานเยอะ ทำงานหนัก มีอะไรที่จะต้องจัดการ มีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น ทำให้คุณอาจจะเบรกความรู้สึกในเรื่องของการไปวิ่งตามความรักแต่มาสนใจตัวเองอะนะคะ คู่รักเริ่มเห็นคุณค่าของคุณ เขาอาจจะขอคุณแต่งงานนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาขอมั่นขอแต่งงาน หรืออาจจะพูดถึงการตั้งครรภ์มีบุตรร่วมกันนะคะ หรือใครที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ตั้งครรภ์ หรือเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีการเปิดตัวกับครอบครัว เป็นการเปิดตัวกับสังคมคนรอบตัวค่ะว่าพวกคุณเป็นคู่กันนะ จะใช้ชีวิตร่วมกันนะ หรือว่าจากไพ่อะอาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นในความรักของคนที่มีคู่นะคะ ถ้าเคยเหนื่อยมากๆ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาของการทนุถนอมหัวใจของกันและกัน มีความสุขนะคะ หลุดพ้นสักทีและคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน เพราะว่า เขาจะกลับมาดูแลคุณแบบทนุถนอมที่สุดที่เขาจะทำได้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นดวงของคนราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ของเดือนกรกฎาคมนะคะ ก่อนจากกันไปขออนุญาตขายของนิดนึง <laughs> ฝากเอาไว้นะคะ Amerry Collagen ของอ้อนะคะ feedback ดีมากจ้า เป็นคอลลาเจนที่ ช่วยในเรื่องของผิวสวย ผิวเนียนนะคะ โปรโมชั่นของเดือนกรกฎาคมจะเริ่มที่ 1 กรกฎาคมนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ก็โปรนี้ถ้า 1 กล่องอยู่ที่ 699 บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วไทย หาก 2 กล่องนะคะ จากราคาปกติ 1,398 บาท จะเหลือ 1,300 บาทถ้วนแต่ฟรีค่าจัดส่งให้ด้วยนะคะ 3 กล่องราคาปกติอยู่ที่ 2,097 บาท เหลือ 2,000 ถ้วนนะคะ ฟรีค่าจัดส่งทั่วไทยนะคะ แล้วก็ 4 กล่องนะคะ ราคาปกติ 2,796 บาท เหลือ 2,700 บาทถ้วน แถมให้นะคะ 4 แถม 1 ในราคา 2,700 บาท และที่สำคัญฟรีค่าจัดส่งด้วยนะ ค่าจัดส่งเนี่ยเราฟรีเฉพาะในไทยถ้าเป็นต่างประเทศรับผิดชอบเองนะคะ ใครสนใจรีบนะคะ โปรโมชั่นนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมไปจนถึง31 กรกฎาคมนะคะ ฝากไว้สำหรับใครที่อยากดูแลตัวเอง รีบซื้อรีบเก็บนะคะ เพราะว่างานคุณภาพมากๆเลยนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ